จังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมปล่อยปลา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ที่บริเวณท่าเรือจักรยานน้ำสวนสาธารณะ สมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบสี่ ทุ่งท่าลาด อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางพิชานันท์เผือกผ่อง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ดรกนพเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด จิตอาสาพระราชทาน ข้าราชการเจ้าหน้าที่ คณะครูสังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ห้าร้อย คน ได้ร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจครั้งที่สี่ ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปล่อยปลาถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เพื่อขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วสำหรับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช กำหนดจัดโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจครั้งที่สี่ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปล่อยปลาถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เพื่อขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว และทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์โดยเร็ว โดยผู้เข้าร่วมในพิธี ได้นำปลาที่หาซื้อจากตลาดสดต่างๆ เพื่อการบริโภคเป็นหลัก ปล่อยเป็นพลังอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยคุ้มภัย และให้แคล้วคลาดจากอาปัตถวภัยทั้งปวง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เพื่อขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว และมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์
เปตามโนเปตาสุขี ฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินี
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด